เราจะเห็นว่าที่มือซ้ายเขามีเส้นตัดขวางหรือว่าเส้นอุปสรรคที่ออกจากเนินอังคารใน เนินนี้คือเนินอังคารในตัดออกมาหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้น ที่เห็นชัดๆสามเส้นก็ต้องมีเรื่องสามอย่างสามครั้งทำนองนี้แล้วเรามาดูเส้นวาสนาสังเกตให้ดีนะครับเส้นวาสนามันเดินขึ้นมาถึงกลางฝ่ามือและมันก็เริ่มจางเริ่มจางนี่หมายถึงอะไรเส้นเริ่มบางบางกว่าต้นเส้นก็เรียกว่าเส้นจางพลังพลังมันคล้ายๆมันมาถึงนี่มันจะอ่อนไม่มีพลังแบตโลแบตแล้วพอมาเส้นอุปสรรคตัดตัวนี้มันก็ขึ้นไปไม่รอด ขึ้นไปไม่รอดอย่างนี้ก็บ่งถึงว่าถ้าเราวัดอายุตัวนี้เราก็ทำนายไปเลยว่าอายุตอนนี้เขาจะมีปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต มันเกี่ยวกับอะไรการดำเนินชีวิตนี่มันมีหลายเรื่องถ้าเรามาดู ดู ที่เนินอาทิตย์เนินอาทิตย์นี่เป็นเส้นตัด ชัดๆเลยตัด นะฮะก็บ่งถึงว่าเขาจะมีอุปสรรคเกี่ยวกับความรักครับ เรามาดูให้ชัดอีกทีหนึ่งก็ต้นเส้นใจก็เป็นเกาะอันนี้เกาะเล็กๆนะครับถ้าขยายขึ้นมาก็จะรู้เลยว่า เป็นเกาะใหญ่ อันนี้ขยายขึ้นมาเห็นไหมเป็นเกาะเห็นไหมครับ เกาะใหญ่ เส้นวาสนาเพื่อมาถึงนี่ก็หยุดโดนเส้นนี้ตัดเส้นนี้ต้นเส้นก็เป็นเกาะถ้าต้นเส้นเป็นเกาะมันยิ่งมีความรุนแรงมีอิทธิพลมากตัด คือสรุปแล้ว อุปสรรคของเขาก็อยู่ที่เส้นอาทิตย์แล้วก็ต้นเส้นใจต้นเส้นใจลักษณะนี้ปัญหาความรักเกิดขึ้น ต้องเกิดขึ้นแน่นอนถ้าตัวนี้ แล้วก็มาตัวนี้ มาที่ใต้เส้นอาทิตย์ก็ยิ่งรุนแรงนะครับเรียกว่ามือนี้สรุปแล้ว เป็นยังไง ก็บ่งถึงว่าต้องหย่าร้างครับ เพราะเส้นวาสนาตัวนี้อย่างถ้าตำราจีนสินแสเขาบอกว่ามือซ้ายดูเรื่องครอบครัวผู้หญิงดูมือซ้ายอะไรทำนองนี้ตามที่ผมค้นคว้ามาสี่ห้าสิบปีชี้ขาดได้ว่าคนเนี้ยต้องหย่าไม่ว่าจะแต่งกินอยู่กับใครจะเป็นเศรษฐีขอทานอย่าจบอย่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ฟันธงได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะภาพมือนี้ก็เป็นมือตัวอย่างที่ดีในการพยากรณ์นักพยากรณ์สามารถเอาไปเก็บเอาไปศึกษาได้นะครับ ชัดๆครับนี่อีกเส้นหนึ่ง เรียกว่า เส้นชีวิตไอ้เส้นวาสนาตัวเนี้ยคุณเห็นไหมเขาขึ้นมาแล้วก็แตกเป็นสอง แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งบางๆขึ้นมาอีกเส้นนี้แหละครับ ท่านนักพยากรณ์สังเกตให้ดีเส้นนี้บางมากทำไมมันถึงบางเพิ่งเกิดครับเพิ่งเกิดเหมือนกับเส้นมันเพิ่งขึ้นแล้วนี่หมายถึงอะไรนี่หมายถึงสามีคนที่สองที่เขาจะเข้ามา ธรรมดาเส้นนี้ต้องไม่ใช่คนที่สองนะต้องนับว่าคนที่สามคนที่สองอยู่ตรงนี้ข้างๆมันชนขึ้นมา เรียกว่าหย่าร้างไปแล้วคนหนึ่งคนที่สองก็โดนโดนไปอีกคนที่สามเจออีกไหมก็เจออีกช่วงนี้กี่เส้นก็ตัดไปกี่ครั้งเราก็นับได้ เรียกว่ามือนี้สับสนมากวุ่นวายมากยุ่งยากมากในเรื่องของการมีสามีมีแฟนไปไม่รอดครับ อาจจะเป็นคนที่เอาใจเกินไปหรือยังไงเนี่ยละแต่ตัวนี้จะเป็นตัวชี้ขาดตัวชี้ขาดก็คือเส้นวาสนาขาดเนื่องจากมีเส้น อุปสรรคจากเส้นอังคารในตัดแล้วเส้น เส้นใจเป็นเกาะเกาะตัวนี้ยังไงก็มีปัญหาหัวใจ นะ เส้นอาทิตย์มุ่งถึงความรักก็ถูกตัดตัดเฉียงดีนี่ยังไม่เป็นเกาะนะ ถ้าเป็นเกาะเหมือนกับว่าไม่มีทางดิ้นรน รอความรออกหักอย่างเดียว อันนี้ตัดก็เหมือนกับว่าเออเลิกไปก็มีใหม่ทำนองนี้มันต่างกันกับเส้นอาทิตย์ที่เป็นเกาะ เลิกไปก็มีใหม่เลิกคนที่หนึ่งก็มีคนที่สองคนที่สองตัดก็ต้องมีคนที่สาม เรียกว่ามือนี้ยังไงมีสามคนสามผัว อย่างคำโบราณเขาบอกชายสามบทหญิงสามผัวอย่าไปคบมือนี้คบไม่ได้ อย่าไปยุ่ง เส้นพฤหัสก็ตัดอย่างนี้ เออ เหมือนกับว่าอำนาจโทสะมันครอบงำครับ มือนี้น่าศึกษานะครับเก็บเอาไว้เลยครับเป็นครูอย่างดี ก็สำหรับวันนี้ภาพนี้ก็ไปศึกษากันนะครับ อธิบายให้ชัดเจนแล้ว เออแล้วมันมันมีเครื่องหมายตัวหนึ่ง ถ้าเราดูละเอียดที่เนินเสาเขาของเขาตัวนี้เป็นกากบาทนิดๆ หมายถึงว่าเรื่องทรัพย์สินของเขาจะสูญเสียด้วย นะฮะเรียกว่าเป็นนักพยากรณ์ลายมือ ต้องเป็นนักสังเกตที่ดี ดูเครื่องหมายให้หมดแล้วก็พยากรณ์ไป อันนี้เครื่องหมายตัวนี้ผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี้เองนะกากบาทเล็กๆ หมายถึงทรัพย์สินเงินทองเขาจะพลอยสูญไปด้วยเหมือนกับว่าเมื่อ หย่าร้างกับแฟน แฟนเขามีทรัพย์เขาหายไปทรัพย์เขาก็หมดไปด้วยทำนองนี้แหละครับ ก็สวัสดีนะครับ ใครมีอะไรก็ส่งภาพมือมาได้ คอมเมนต์สับตะไคร้บีบมะนาวเลยครับ สวัสดีครับ โชคดีครับทุกท่านครับ